วันนี้จะขอพูดถึงลักษณะของคนปากดี ซึ่งเป็นด้านตรงกันข้ามกับคนปากบอน คนปากดีนั้นมีลักษณะ4ประการด้วยกัน 1. ชอบมองหาแต่แง่ดี แง่มีประโยชน์ของคนอื่น 2. ชอบจดจำรำลึกถึงแต่เรื่องดีๆ เรื่องมีประโยชน์ของคนอื่น 3. คิดก่อนพูดเสมอ 4. มีความสุขกับการได้เผยแพร่เรื่องราวดีๆ ที่มีสาระประโยชน์ของคนอื่นฉะนั้นเมื่อใครก็ตามคบคนปากดี จงเรียนรู้ที่จะเจริญรอยตามเขา จนกลายเป็นคนพูดเก่ง พูดดี และพูดมีประโยชน์ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ คนปากดีเหมือนราศีอยู่ที่ปาก ไม่ลำบากเพราะพูดเก่งเปล่งรังสี วิกฤตกล้ายังกลับร้ายกลายเป็นดี เพราะปากมีปัญญาพาทีทอง ถึงคราพูดจึงค่อยพูดเป็นสูตรปราชญ์คำสะอาดจึงเปล่งสู่หมู่ชนผอง คิดก่อนพูดทุกเพลา อย่าคะนอง วาทีทองเพราะพูดพริ้งไม่ทิ้งธรรม